เห็นไหมตัวเมียหน้าตาจะแบบ งามหน่อยอยู่ที่รังนั่นนะครับโผล่หัวมาแล้ว ส่วนหัวเหลืองๆนี่ตัวผู้นะครับ รังนี้คฤหาสน์ดีๆเอง ท่านผู้ชม ดูนะ3ท่อนนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับพามาชมนกกระจาบนะครับผมอันนี้ต้นเดียวเนาะ อยู่เป็นชุมชนครับ เต็มเลยต้นมะขามเทศนะครับไอ้ที่เฝ้ารังฟักไข่ก็มีไอ้ที่หา เหยื่อมาป้อนลูกน้อยก็มีไอ้ที่ทำรังนอนก็มีไอ้ที่ทำรังอวดสาวๆเพื่อหาคู่ใหม่ก็มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นทำรังนั่นก็คือตัวผู้นะท่านผู้ชมหัวเหลืองๆนั่นแหละครับกระจาบธรรมดานะครับกระจาบธรรมดาหัวเหลืองเนี่ยนะครับบางที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะมีกระจาบอกลายหัวเหลืองอีกเหมือนกันแต่อกเขาจะลายนะครับอันนั้นก็คือกระจาบอกลายนะครับทำรังจะน้อยกว่าต่ำกว่านะครับต่ำกว่านี้นะครับอยู่คล้ายๆกับกระจาบทองนะครับ ชุดก่อนนะครับผมถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับอันนี้เป็นแนวนอนนะครับผมมันจะเก็บภาพได้หมดท่านผู้ชม นะครับแล้วก็มีหลายท่านถามแกใช้กล้องอะไรถ่ายใช้กล้องวิดีโอถ่ายนะครับผมไม่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับแต่ความคมชัดมันสู้กล้องที่เขาถ่ายนกบินอะไรเงี้ยไม่ได้นะของเรากล้องสมัครเล่นนะครับถ้าใหม่ๆนะก็ประมาณนั้นมันก็ใช้ได้สำหรับงานที่เรามาใช้วิดีโอแต่ยังไงก็สู้กล้องโปรไม่ได้นะครับเลนส์ที่เขาแบบราคาแพงๆนะครับอันนี้เราก็ได้แค่ถ่ายทอดว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันสวยอะไรเงี้ย รังนกมันเป็นอย่างนี้พอดูได้มีรายละเอียดว่างั้นเถอะนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พฤติกรรมนะครับ ของกระจาบตัวผู้ มันจะคล้ายๆกันหมดทุกตัวนะครับ อีนี่คือรื้อทิ้งนะครับผม เห็นไหมตัวเมียหน้าตาจะแบบ งามหน่อยอยู่ที่รังนั่นนะครับโผล่หัวมาแล้ว ส่วนหัวเหลืองๆนี่ตัวผู้นะครับ คู่กันตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมกระจาบกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ไม่เหลือนะครับผมรังยาวๆก็เป็นคลิปที่ผมลงไปในช่วงแรกนั่นแหละครับผมแต่อันนี้ผมถ่าย มันมีหลายทอดนะครับ ก็คือว่าเราถ่ายไว้หลายมุมนะครับผม โดนสอยหมดนะ เสียดายมากครับผมขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ